เมนูสุดท้ายของเราเป็นของหวานชิ้นเล็กๆนะครับผมจะทำคุกกี้ครับคุกกี้สูตรนี้มีความหอมของผิวมะนาวเลมอนนะครับนอกจากนั้นก็ยังมากับความเผ็ดดุดันของพริกไทยดำสดด้วยครับเราจะทำคุกกี้ที่มีชื่อว่า Lemon Black Pepper Cookie ครับ ตอนนี้เตาอบเราเปิดไว้แล้วนะครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับเรามีเนยนะครับก็ใส่ลงไปเลย อ่าตีเนยให้นุ่มครับ พอเนยเริ่มที่จะนุ่มนะครับเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ผิวมะนาวนะครับผมเราใช้ทั้งหมดหนึ่งผลนะฮะ ใส่ลงไปเลยนะครับ และเพื่อย้ำกลิ่นของมะนาวเลมอนนะครับให้มีรสชาติแล้วก็มีความหอมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้ก็คือ Pure Lemon Extract นะครับนั่นหมายความว่าเขาสกัดจากมะนาวเลมอนแท้ๆนะครับเราใช้ไม่ต้องเยอะครับผมผมจะใส่ลงไปหนึ่งช้อนชาครับเสร็จแล้วก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันนะครับเนยน้ำตาลผิวมะนาวเลมอนและก็กลิ่นเลมอนครับไข่สองฟองครับแต่ไข่เราจะใช้แต่ไข่แดงเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นไข่ขาวเราก็แยกออกมาไว้ครับ ไข่แดง ไข่แดงสองฟองครับแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพริกไทยดำนะครับ ใส่เยอะนิดนึงครับใช้ทั้งหมดช้อนชาครึ่งผมจะใส่ลงไปในแป้งเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม texture นะฮะเนื้อกรุบๆนิดหนึ่งนะครับด้วย cornmeal ครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็ใส่ลงไปทีละครึ่งครับ ตามด้วยเกลือฮะหยิบมือนะครับ เข้ากันดีแล้วก็ใส่ครึ่งที่เหลือลงไปครับ ผสมตัวโดให้เข้ากันดีนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะออกมาเขาก็จะแน่นๆนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับตอนนี้เตาอบของผมตั้งไว้แล้วเรียบร้อยนะครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราใช้โปรแกรมพัดลมนะครับแล้วเราก็เตรียมถาดอบสองถาดครับ เราใช้สกู๊ปที่ตักคุกกี้นะครับขนาด หนึ่งช้อนชาถ้าใครไม่มีก็ ช้อนชาครับ เราปั้นเป็นก้อนกลมๆนะฮะแล้วก็วางลงบนถาดทิ้งระยะนิดหนึ่งเพื่อให้เขาแผ่ตัว เวลาที่เราใช้ในการอบนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นของเราด้วยถ้าเกิดคุณผู้ชมทำชิ้นใหญ่มากสามารถลดอุณหภูมิที่เราใช้อบได้เล็กน้อยนะครับเราเข้าอบนะครับขนาดนี้ผมใช้เวลาประมาณห้านาทีเราดูจนขอบของเขาเนี่ยมีสีน้ำตาลอ่อนๆก็ใช้ได้แล้วครับ สำหรับคุกกี้สูตรที่เราทำนะครับเราได้ออกมาประมาณสี่ถาดนะครับผมจะนำเข้าอบถาดหนึ่งใช้เวลาประมาณแค่ห้านาทีเท่านั้นครับ เอาละครับ พอขอบคุกกี้ของเรานะครับมีสีน้ำตาลอ่อนๆก็ใช้ได้แล้วครับ เราพักบนถาดให้เขาอยู่ตัวนิดนึงนะครับหลังจากนั้นค่อยมาพักให้เย็นสนิทดีบนตะแกรงครับ ข้อดีของคุกกี้สูตรนี้นะครับเราสามารถทำส่วนประกอบของโดไว้ก่อนแล้วก็แช่แข็งไว้ได้นะครับเมื่อเราต้องการใช้งานก็แค่นำออกมาพักที่อุณหภูมิห้องเล็กน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นคุกกี้ที่มีกลิ่นมีความโดดเด่นนะครับของมะนาวเลมอนในขณะเดียวกันก็มีความเผ็ดฉุนบางๆจากพริกไทยดำครับ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงนะครับง่ายนิดเดียวเองครับเราจะไม่พลาดจากกันแค่กดปุ่มข้างๆนี้เลยครับ